นะฮะคราวนี้เรามาดูหนึ่งในชนวนนั้นก็แล้วกันนะฮะหนึ่งในชนวนนั้น หนึ่งในชนวนนั้นเนี่ยก็คือการที่มีการ sabotage หรือถ้าคุณจะใช้คำว่า แอบวางระเบิด หรือถ้าคุณจะใช้คำว่าการก่อการร้ายเนี่ยแล้วแต่นะให้ดู headline นี้ ผมดึง headline ขึ้นมาให้ดูอันนี้มาจาก Reuters นะฮะ Reuters Reuters พาดหัวอย่างนี้ อันนี้เป็นข่าวใหญ่เมื่อคืนนี้ Kremlin suspects sabotage นะฮะ sabotage cannot be ruled out the reason behind Nord Stream damage นะฮะถ้าคุณไปดูของ Fortune นะครับ Magazine ก็จะบอกว่า Nord Stream gas pipeline เนี่ย suspicion of sabotage attack นะฮะ ในที่นี้เราพูดถึงอะไร ดู บี บี ซี ด้วยก็ได้รายงานข่าวนี้ ผู้นำฝั่งตะวันตกเนี่ยประเมินแล้วว่ามีความเป็นไปได้ว่านี่เป็นอาจจะเป็นการก่อการปฏิบัติการกึ่งการก่อการร้าย sabotage คือตั้งใจ ตั้งใจทำอะไรตั้งใจระเบิดระเบิดอะไรระเบิด ระเบิดท่อก๊าซ pipeline ใต้ทะเล ระเบิดท่อก๊าซ pipeline ใต้ทะเลเนี่ยนะฮะ มันเป็นท่อก๊าซซึ่งมีไว้ใช้ในการส่งก๊าซจากรัสเซียเข้าสู่ยุโรป ในปัจจุบันมีปัญหาเยอะแยะมากมายในการคว่ำบาตรกันไปกันมาการใช้ น้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นอาวุธเนี่ย รัสเซียก็ทำในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศในยุโรปตัวเขาเองเขาก็อยากที่จะเลิกนำเข้าเพราะว่าถ้านำเข้า วอชิงตันก็จะไม่ happy คราวนี้ไม่มีใครคิดหรอกว่า ในวันหนึ่งเนี่ย สถานการณ์เนี่ย มันจะไม่ดีขึ้นเลยแล้วก็จะไม่กลับมาใช้ท่อก๊าซ Nord Stream ท่านผู้ชมฮะ ไอ้สงครามที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะฮะ มันจะต้องมีวันที่สิ้นสุดลง และเมื่อมันสิ้นสุดลงเนี่ย ท่อแก๊ส Nord Stream ทั้งหนึ่งและสองต้องกลับมาใช้ตามเดิม เพราะว่ายุโรปต้องพึ่งพาอาศัยการใช้ก๊าซธรรมชาติน้ำมัน พลังงาน ยุโรปต้องพึ่งพาอาศัยรัสเซีย คราวนี้จะทำอย่างไรให้ความเป็นจริงนั้นไม่เกิดขึ้นให้ในอนาคตต่อให้สงครามยุติลงเนี่ยท่อแก๊ส Nord Stream เนี่ยนะฮะไม่ต้องกลับมาใช้ฮะ ไม่ต้องสร้าง interdependence ไม่ต้องสร้างการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างยุโรปตะวันตกกับรัสเซีย ตัดความสัมพันธ์นี้แบบการ์ตูนนี้เนี่ยการ์ตูนเนี้ย ปลาฉลามตัวสีน้ำเงินใหญ่ๆโตๆอยู่ใต้ดินเนี่ยมากัดท่อแก๊สให้พังเนี่ยนะฮะท่อแก๊สซึ่งเชื่อมสร้างความสัมพันธ์ซึ่งสามารถกลับมาสร้างเหมือนเดิมได้เมื่อสงครามยุติลงเนี่ยจู่ๆก็มีปลาฉลามตัวสีน้ำเงินตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเนี่ยนะฮะ มากัดท่อแก๊สนี้ ถ้ามันเป็นแค่การ์ตูนเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมันไม่ใช่แค่การ์ตูนฮะ มันมีการทำลายฮะมันมีการตั้งใจวางระเบิดท่อก๊าซ Nord Stream นี่คือหนึ่งในฟางเส้นสุดท้ายที่จะนำไปสู่การตอบโต้ขั้นรุนแรงจากทางรัสเซีย เมื่อเช้าผมจัดรายการไลฟ์ยามเช้าเนี่ยผมก็บอกท่านผู้ชมว่า ถ้าผมเป็นประธานาธิบดีปูตินเนี่ยนะฮะบังเอิญผมเป็นมนุษย์โบราณเข้าใจถึงค่านิยมของท่านซาร์ปูตินไม่รู้ทำไมนะฮะแต่ว่าผมเป็นคนซึ่งเดาจิตวิญญาณและเดาจิตใจของผู้ชายมนุษย์ยุคโบราณมีค่านิยมโบราณกาลแล้วก็เป็นแนวเผด็จการเนี่ยผมเดาใจคนสไตล์แบบนี้ได้ค่อนข้างดี ผมอาจจะเป็นคนแบบนี้ก็ได้ลึกๆแต่ว่าถ้าผมเป็นปูตินเนี่ย ผมจะโมโหเรื่องอะไรผมโมโหเรื่องเรื่อง Swift และผมโมโหที่พอผมย้ายมาใช้ Mir เนี่ย เอ็ม ไอ อาร์ เนี่ยแทน Swift เนี่ยมันแทนไม่ได้ แล้วแบงก์รัสเซียที่ใช้ Mir เนี่ย ในระบบโอนเงินเนี่ย ก็โดนอเมริกาเนี่ยลงโทษคว่ำบาตรและยุโรปด้วย ผมจะโมโหว่าทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะของรัสเซียเนี่ยนะฮะ ไปฝากไว้ที่ไหนเนี่ยนะฮะ อเมริกาสั่งธนาคารในยุโรปและธนาคารในสหรัฐเนี่ย freeze อายัดไว้หมด อเมริกาคือปปง อายัดทรัพย์สินใครก็ได้ทั่วโลก แต่คุณอายัดทรัพย์สินซึ่งเป็นทุนสำรองประเทศอื่นเนี่ยมันผิดไหม สิ่งที่โมโหที่สุด คือท่อแก๊ส pipeline Nord Stream นี้ Nord Stream เนี่ยนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ป้อนพลังงานให้ยุโรปและมันเป็นสิ่งที่ป้อนเงินให้รัสเซีย คำถามก็คือว่าใครได้ประโยชน์ ถ้า Nord Stream หนึ่งและ Nord Stream สองเนี่ย พังทั้งสองท่อก๊าซ ประเทศไหนได้ประโยชน์ วันนี้ผมไม่ได้มานั่งกล่าวหาสหรัฐอเมริกานะฮะ แต่ว่าเอาจริงๆนะฮะพอดแคสต์จัดรายการการเมืองแบบที่ผมจัดอย่างเงี้ยที่จัดในอเมริกาตอนเนี้ยเขานั่งวิเคราะห์กันเหมือนกับที่ผมวิเคราะห์เป๊ะ แค่มองหน้าก็รู้กันแล้ว ว่าตกลงแล้วเนี่ยใครระเบิดท่อแก๊ส Nord Stream การระเบิดท่อแก๊ส Nord Stream เป็น Archduke Ferdinand Moment ผมเคยบอกท่านผู้ชมว่าคุณและผมไม่โชคดีพอที่จะได้เห็นสงครามโลกครั้งที่สามหรอก ชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้น เรายังมีเวรมีกรรมที่ต้องชดใช้กันอีกเยอะ ถ้ามีสงครามโลกที่สามแล้วมันตายกันหมดทั้งโลกเพราะสงครามนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะ เราจะไม่ได้ชดใช้เวรชดใช้กรรม มันอาจจะไม่มีชาติหน้าเลยก็ได้ เราไม่โชคดีขนาดนั้น แต่ผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่า ท่อแก๊ส Nord Stream เมื่อมีการวางระเบิดและมี Sabotage Act เช่นนี้ จะนำมาสู่การตอบโต้ขั้นรุนแรง อย่างน่าเป็นห่วง